แม้หลายฝ่ายจะประสานเสียงตรงกันนะคะว่าปีนี้น้ำไม่เยอะเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดมหาอุทกภัย อย่างไรก็ตามฤดูฝนยังไม่ผ่านพ้นไปประมาทไม่ได้เด็ดขาด หลายพื้นที่ยังคงเดือดร้อนอยู่ และช่องห้าของเรานะคะก็เป็นสื่อกลางในการส่งผ่านความช่วยเหลือไปให้ถึงมือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆต่อเนื่องค่ะ วันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะได้รับมอบเงินจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาท จากทางมูลนิธิโพธิมรรคสมทบทุนโครงการกองทัพบกโดยช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติค่ะ คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ผู้แทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าได้รับมอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาท จากพระอริยะเจ้าซื่อเจิ้งตาอาว่างเต๋อจีเจียวจุนรองประธานสำนักงานใหญ่สมาคมพระพุทธศาสนาโลกนานาชาติพร้อมด้วยพลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย โดยเงินบริจาคในครั้งนี้จะนำไปใช้ในโครงการช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติรวมถึงเป็นการส่งมอบกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยให้สามารถก้าวผ่านความยากลำบากในวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
ผู้ชมที่เคารพครับน้ำใจที่จะได้รับจากชาวจีนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกมุมโลกในยามที่ชาวไทยได้เกิดประสบทุกข์ยากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นั้น ท่านได้ให้ความเมตตาท่านได้ให้การช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของมนุษยธรรมและเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันนั้นไทยกับจีนนั้นเป็นพี่น้องกันในการที่ท่านส่งความช่วยเหลือด้วยน้ำใจไมตรีที่ยิ่งใหญ่มาในครั้งนี้นั้นในนามที่ผมเป็นคนไทยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านเจ้าวาดวัดโพงาม คือท่านภิกษุณีที่เป็นผู้นำมาในวันนี้พร้อมทั้งคณะของท่านและหวังอย่างยิ่งว่านะครับการดำเนินการในกิจการทางภาคประชาชนระหว่างพุทธชาวชาวพุทธจีนกับชาวพุทธไทยจะแน่นแฟ้นและก็ดำเนินการไปอย่างดี
สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะคะก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยส่งผ่านความห่วงใยและน้ำใจผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกของเราได้ค่ะด้วยการบริจาคไม่ว่าจะบริจาคเป็นสิ่งของพวกข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำดื่มหรือสิ่งของอุปโภคบริโภคนะคะถ้าเป็นกลุ่มของสิ่งของนี้ขอให้ท่านนำมามอบที่ณบริเวณชั้น จี อาคารเบญจรังสฤษฎิ์สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ในวันและเวลาราชการค่ะหรือสะดวกโอนเป็นเงินบริจาคก็ได้นะคะโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีททบรวมใจช่วยเหลือภัยพิบัติเลขที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แปด สอง สามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ